ของทางอปทนิวส์โพล
นายชัยวัฒน์ วณิชวัฒนะ ผู้อำนวยการอปทนิวส์โพลและรองศาสตราจารย์ดรธนสุวิทย์ ทัพหิรัญรักษ์ที่ปรึกษาด้านวิชาการร่วมแถลงผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปภายใต้หัวข้อเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกู้มาแจกใครแบกหนี้โดยได้ออกแบบสอบสำรวจโดยใช้ฐานข้อมูลจากบัญชีรายชื่อสอบถามความคิดเห็นของกลุ่มตัวอย่างทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์พร้อมลงสัมภาษณ์เชิงลึกกับผู้ตอบแบบสอบถามในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด คนเป็นชาย หกร้อยห้าสิบ คนหญิง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนไม่ระบุเพศ เจ็ดสิบเก้า คนในกลุ่มผู้ตอบแบบสอบถามดังกล่าวเป็นผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้านการศึกษาส่วนใหญ่ระดับปริญญาตรี ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าปริญญาตรี ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปริญญาตรี สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีทั้งข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทเอกชน ผู้ประกอบการอิสระ ข้าราชการบำนาญ ผู้เกษียณอายุ และนิสิตนักศึกษาสำหรับคำถามสำคัญที่ว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันถือว่าเป็นวิกฤตและมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อแจกเงินประชาชนหรือไม่ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาไม่เห็นด้วย ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยว่าวิกฤต สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเห็นด้วยอย่างยิ่ง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉยๆเมื่อถามว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดีขึ้นหรือไม่ ส่วนใหญ่ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าน่าจะดีขึ้น ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่แน่ใจ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าน่าจะแย่ลง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าจะแย่แน่ๆ สวนทางกับอีก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มั่นใจว่าจะดีขึ้นมาก จากประเด็นดังกล่าวทางทีมงานลงสัมภาษณ์เชิงลึกกับกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อตอกย้ำคำถามนี้พบว่าประชาชนยังเชื่อมั่นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจน่าจะขยับไปในทิศทางที่ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากรัฐบาลน่าจะสามารถใช้งบประมาณได้แต่ไม่ควรให้ประชาชนเฝ้ารอนานเกินไปถามว่าอยากได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ ส่วนใหญ่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเฉยๆ ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอบว่าอยากได้ และอยากได้อย่างมาก สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มี สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่อยากได้อย่างมาก และไม่อยากได้ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถามต่อไปว่าถ้ามีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะรับหรือไม่ ผู้ตอบแบบสอบถาม สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ารับ แล้วรับทันที สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากรับเพราะไม่ต้องการ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากรับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีผู้ตอบเฉยๆ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อรับเงินแล้วจะใช้หรือไม่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าจะทยอยใช้ ใช้ทันที สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้แต่จะเก็บออม สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยังยืนยันว่าไม่ต้องการและไม่ออกความคิดเห็น สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อคำถามที่ว่าการที่รัฐบาลชุดปัจจุบันจะกู้เงินเพิ่มอีก ห้าแสนล้านบาทมาแจกประชาชน เป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อประเทศหรือกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ หกสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเพิ่มความเสี่ยง ส สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่แน่ใจ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจขอให้ได้เงิน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เพิ่มความเสี่ยง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะประเด็นนี้ทางคณะทำงานลงสัมภาษณ์เจาะลึกกลุ่มต่างๆ ทั้งกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า กลุ่มเยาวชน กลุ่มข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ กลุ่มพนักงานเอกชน และกลุ่มอาชีพอิสระ ในประเด็นยอมรับได้ไหม ที่คนไทยต้องแบกหนี้จากการที่รัฐบาลออกพรบเงินกู้ในครั้งนี้ ส่วนใหญ่เห็นพ้องตรงกันว่ายอมรับไม่ได้ ที่จะต้องมารับหนี้จากรัฐบาลในการออกพรบเงินกู้ในครั้งนี้แต่หากออกพรบเงินกู้ควรมีความรอบคอบและโปร่งใสในการแจกเงิน และต้องสร้างความเข้าใจต่อภาคสังคมให้มากกว่านี้
รัฐบาลต้องไม่นะครับ คำถามต่อนะครับก็คือยกมือสนับสนุนแน่นอนเนี่ยนะครับ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ และไม่แน่ใจคือไม่แน่ใจเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ยกมือสนับสนุนคือ สามสิบจุดเจ็ด นะครับ นั่นคือภาพประมวลนะครับในภาพรวมๆของอปทโพลนะครับ ที่บอกว่าคนไทยมอง มองอย่างไรนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็ต้องนำเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับว่า โพลทั้งหมดนี้นะครับ เป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนในช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาคล้องจองนะครับในช่วงไฮไลท์ในช่วงนี้นะ
ดรไก่ใช้คำว่าปีที่แล้วนี่รู้สึกมันไกลนะแต่จริงเราต้องใช้คำว่าเพิ่งทำเสร็จสดสดร้อนๆนะฮะ เมื่อณสิ้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ